ถ้าคุณไลฟ์สดบน TikTok ทุกวัน แต่ยังไม่มีคนดูและไม่มีออเดอร์เลย แสดงว่าคุณไม่ได้มีปัญหาที่สินค้า แต่คุณมีปัญหาที่การไลฟ์สดของคุณ ในวิดีโอนี้ ผมจะเปิดเผยสาเหตุที่แท้จริง ที่ทำให้ไลฟ์สด TikTok ส่วนใหญ่ล้มเหลว และวิธีที่การทำ seeding สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ได้อย่างสิ้นเชิง สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง ผมชื่อ ผมทำงานร่วมกับผู้ขายและนักการตลาดที่ต้องการเติบโตเร็วขึ้น โดยใช้ระบบอัจฉริยะและระบบอัตโนมัติ วันนี้เราจะมาเน้นหัวข้อเฉพาะหัวข้อหนึ่งที่หลายคนเข้าใจผิด การทำ seeding สำหรับไลฟ์สด TikTok ขอผมถามคำถามง่ายๆ ข้อหนึ่งครับ ทำไม TikTok ถึงผลักดันไลฟ์สดบางรายการให้มีคนดูเป็นพันๆคน ในขณะที่บางรายการยังคงมีคนดูแค่ สิบถึงยี่สิบ คน คำตอบไม่ใช่เรื่องของโชค และไม่ใช่แค่เรื่องของสินค้า แต่มันคือความหนาแน่นของการมีส่วนร่วม engagement density TikTok จะโปรโมทไลฟ์สดที่ดูมีชีวิตชีวา คึกคัก และน่าสนใจ ถ้าไลฟ์สดของคุณเงียบ ไม่มีคอมเมนต์ ไม่มีการโต้ตอบ TikTok จะคิดว่าคนไม่สนใจ แม้ว่าคุณจะพูดไม่หยุด แม้ว่าสินค้าของคุณจะดีแค่ไหนก็ตาม อัลกอริทึมจะค่อยๆ หยุดดันไลฟ์ของคุณ นี่คือความจริงอันโหดร้ายที่ผู้ขายหลายคนไม่ยอมรับ นี่คือจุดที่ seeding เข้ามามีบทบาท การทำ seeding ในไลฟ์สดหมายถึง การสร้างปฏิสัมพันธ์ที่วางแผนและควบคุมไว้ โดยใช้หลาย ๆ บัญชีที่ดูเหมือนจริง บัญชีเหล่านี้ไม่ใช่บัญชีสุ่ม แต่เตรียมไว้ล่วงหน้าให้ดูเหมือนผู้ใช้ทั่วไป พวกเขาจะคอมเมนต์ ถามคำถาม โต้ตอบ และนำทางการสนทนาในไลฟ์สดของคุณ เป้าหมายของการทำ seeding ไม่ใช่การแกล้งทำเป็นว่าได้รับความนิยม แต่เป้าหมายคือการสร้าง social proof หลักฐานทางสังคม เมื่อผู้ชมจริงเข้ามาในไลฟ์สดของคุณ และเห็นคอมเมนต์ คำถาม และการสนทนาที่คึกคัก พวกเขาจะรู้สึกสบายใจที่จะอยู่ต่อ พวกเขาจะเชื่อมั่นในไลฟ์สดมากขึ้น และมีแนวโน้มที่จะซื้อสินค้ามากขึ้น ตอนนี้มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่มี seeding คุณเริ่มไลฟ์สด อาจมีคนเข้ามาดูหนึ่งหรือสองคน ไม่มีใครคอมเมนต์ ไม่มีใครถามคำถาม หลังจากผ่านไปไม่กี่นาที TikTok เห็นว่าไม่มีการมีส่วนร่วม และหยุดดันไลฟ์ของคุณ ไลฟ์สดของคุณจะค่อยๆ เงียบหายไป ก่อนที่จะมีโอกาสเริ่มต้นเสียอีก แต่ด้วย seeding สถานการณ์จะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ทันทีที่คุณเริ่มไลฟ์สด บัญชี seeding ของคุณจะเข้ามาตั้งแต่ช่วง สามถึงห้า นาทีแรก คอมเมนต์จะเริ่มปรากฏขึ้น คำถามง่ายๆ การทักทาย และการโต้ตอบทำให้ไลฟ์สดดูมีชีวิตชีวา สิ่งนี้จะกระตุ้นให้ TikTok ดันไลฟ์ของคุณไปยังผู้ใช้มากขึ้น ขั้นตอนแรกของการทำ seeding ที่ถูกต้องคือ การเตรียมบัญชี seeding ของคุณ บัญชีเหล่านี้จะต้องดูเหมือนคนจริง พวกเขาต้องมีรูปโปรไฟล์ ประวัติส่วนตัวพื้นฐาน และประวัติการใช้งานที่ปกติ พวกเขาควรดูวิดีโอ กดไลค์โพสต์ ติดตามบัญชีต่างๆ และคอมเมนต์อย่างเป็นธรรมชาติ ก่อนที่จะเข้าร่วมไลฟ์สด ห้ามใช้บัญชีใหม่ที่ว่างเปล่ามาทำ seeding ในไลฟ์สดเด็ดขาด นั่นเป็นเรื่องที่เสี่ยงและไม่เป็นธรรมชาติ TikTok สามารถตรวจจับพฤติกรรมดังกล่าวได้อย่างง่ายดาย บัญชีที่ผ่านการใช้งานมาบ้าง จะทำงานได้ดีกว่าเสมอ และทำให้ไลฟ์สดของคุณปลอดภัย ขั้นตอนที่ สอง คือ จังหวะเวลา บัญชี seeding ควรเข้ามาในไลฟ์สดแต่เนิ่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในไม่กี่นาทีแรก นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดที่ TikTok จะตัดสินใจว่าจะดันไลฟ์ของคุณต่อไปหรือไม่ ในช่วงเริ่มต้น คอมเมนต์ควรจะเรียบง่ายและเป็นธรรมชาติ คำถามเช่น จัดส่งจากไหน วันนี้มีส่วนลดไหม หรือสินค้าทำงานอย่างไร คำถามเหล่านี้ช่วยเปิดบทสนทนา และให้คุณในฐานะผู้จัดมีเรื่องตอบกลับ ขั้นตอนที่ สาม คือ การนำพฤติกรรมการซื้อ บัญชี seeding ควรถามคำถามที่ผู้ซื้อจริงจะถาม เช่น สินค้านี้ใช้ได้ทุกวันไหม ใช้เวลาจัดส่งนานแค่ไหน หรือเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นหรือไม่ คำถามเหล่านี้ช่วยขจัดข้อสงสัยสำหรับผู้ชมจริงที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่ หลังจากนั้น คอมเมนต์ที่ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือเป็นสิ่งสำคัญมาก ข้อความเช่น ฉันซื้อไปเมื่อวานนี้และมันใช้งานได้ดีมาก หรือคุณภาพดีกว่าที่คิดไว้ สามารถมีอิทธิพลอย่างมากต่อผู้ชมใหม่ๆ Social Proof แบบนี้ช่วยลดความลังเลและเพิ่ม conversion อัตราการซื้อ ตอนนี้มาดูความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดที่ผู้ขายส่วนใหญ่ทำกัน พวกเขาพยายามทำ seeding ด้วยตัวเอง สลับโทรศัพท์ ล็อกอินหลายบัญชี พิมพ์คอมเมนต์ทีละอัน นี่เป็นเรื่องที่ช้า เครียด และขยายผลได้ยากมาก นอกจากนี้ยังเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดข้อผิดพลาดอีกด้วย นี่คือเหตุผลที่ระบบอัตโนมัติมีประสิทธิภาพ เมื่อทำอย่างถูกต้องด้วยระบบที่เหมาะสม คุณสามารถจัดการบัญชี seeding หลายบัญชีได้จากหน้าจอเดียว คุณสามารถควบคุมการคอมเมนต์ พฤติกรรมการดู และจังหวะเวลาได้ ในลักษณะที่ยังคงดูเป็นธรรมชาติเหมือนคนทั่วไป แทนที่จะต้องทำสิบการกระทำด้วยตัวเอง ระบบอัตโนมัติช่วยให้สามารถทำกิจกรรมได้ร้อยร้อยอย่างในไลฟ์สดครั้งเดียว และเมื่อทำอย่างถูกต้อง มันจะไม่ดูปลอม นี่คือวิธีที่ผู้ขายรายใหญ่ครองตลาดไลฟ์สด TikTok ได้อย่างต่อเนื่อง หากคุณต้องการนำกลยุทธ์นี้ไปใช้อย่างจริงจัง และขยายผลลัพธ์ของการไลฟ์สดของคุณ ตรวจสอบลิงก์ในคำอธิบาย ผมแชร์เครื่องมือการตั้งค่า และบทเรียนฉบับเต็ม ที่จะพาคุณทำตามกระบวนการทีละขั้นตอน หากวิดีโอนี้ช่วยให้คุณเข้าใจการทำ seeding ในไลฟ์สดได้ดีขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแสดงความคิดเห็นด้านล่างนะครับ และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ